สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาตีโจทย์ กรณีที่โจทย์มีประเด็นคือมีการตัดหนี้สูญ หนี้สูญได้รับคืน และตอนสิ้นปีจะมีการตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ก็เลยเชื่อมโยงกับหนี้สงสัยจะสูญ เราจะมีการปรับปรุงบัญชีอย่างไร คลิปนี้จะมาเรียนรู้ตีโจทย์ประเด็นเรื่องนี้กันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องมาทำความเข้าใจในหลักปฏิบัติทางบัญชีก่อนว่า เวลามีการตัดจำหน่ายหนี้สูญหรือ writing off bad debt นะคะ เราจะมีวิธีการบันทึกบัญชีกี่วิธีนะคะ โดยหลักการแล้วในการตัดจำหน่ายหนี้สูญนั้น เรามีวิธีการปฏิบัติทางบัญชีอยู่ 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ก็คือเราจะตัดบัญชีหนี้สูญออกจากยอดบัญชีลูกหนี้ และวิธีที่ 2 เราจะตัดบัญชีหนี้สูญโดยผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ทีนี้โดยหลักการแล้วเรามาเข้าใจทฤษฎีถ้าเป็นวิธีที่ 1 ถ้าตัดบัญชีหนี้สูญจากยอดบัญชีลูกหนี้ เราจะทำการเดบิตหนี้สูญค่ะ และหนี้สูญนี้ถือเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายวิ่งเข้างบกำไรขาดทุนได้เลยนะคะ แล้วก็เครดิตลูกหนี้ ซึ่งลูกหนี้ถือเป็นหมวด 1 สินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ ก็จะอยู่ในงบฐานะการเงินนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ต่อไปวิธีที่ 2 ค่ะ ถ้าเราจะมีการตัดจำหน่ายหนี้สูญ เราใช้วิธีตัดผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ตัดผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ เราจะทำการเดบิตลดบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญลงค่ะ อันนี้เป็นบัญชีหมวด 1 ปรับบัญชีมูลค่ากับบัญชีลูกหนี้เนาะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญจะลดลงค่ะ และเครดิตอะไรออกได้เลยคะ เครดิตลูกหนี้การค้าออกได้เลย นี่คือการตัดจำหน่ายหนี้สูญมีวิธีการบันทึกบัญชี 2 วิธีนะคะ ทีนี้ต่อไปในกรณีที่หนี้สูญนั้นที่เราเคยตัดต่อมาลูกหนี้รายนั้นได้นำมาชำระหนี้ให้กับกิจการ ดังนั้นเวลาที่หนี้สูญได้รับคืนมา หลักการบันทึกบัญชีมีอยู่ 2 วิธีเช่นกันค่ะ วิธีที่ 1 เราจะทำการบันทึกบัญชีหนี้สูญที่ได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่นค่ะ และวิธีที่ 2 เราจะบันทึกหนี้สูญได้รับคืนไม่ถือเป็นรายได้อื่น ย้ำอีกครั้งนะคะ หนี้สูญได้รับคืน เราเคยตัดจำหน่ายหนี้สูญออกจากบัญชีเราไปแล้ว คือจาก step ที่ 1 นะคะ ต่อมาลูกหนี้รายนี้ได้นำเงินมาชำระหนี้ให้กิจการ จะมีวิธีการบันทึกบัญชีอยู่ 2 วิธี คือหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่น และหนี้สูญได้รับคืนไม่ถือเป็นรายได้อื่นนะคะ ทีนี้เรามาดูหลักการบันทึกบัญชีในกรณีที่เป็นวิธีที่ 1 ก่อนนะคะ ถ้าเป็นวิธีที่ 1 หนี้สูญที่รับคืนถือเป็นรายได้อื่น ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราเดบิตลูกหนี้กลับคืนมาก่อนนะคะ และเครดิตหนี้สูญได้รับคืน หนี้สูญได้รับคืนถือเป็นหมวด 4 รายได้ถูกวิ่งเข้างบกำไรขาดทุนค่ะ และเมื่อได้รับเงินจากลูกหนี้รายนั้นแล้ว เราก็จะเดบิตเงินสดค่ะ และเครดิตลูกหนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ 2 ขั้นตอน ทีนี้ต่อไปกรณีวิธีที่ 2 ถ้าหนี้สูญได้รับคืน ไม่ถือเป็นรายได้อื่นใช่ไหมคะ วิธีที่ 2 นะคะหนี้สูญที่ได้รับคืน และไม่ถือเป็นรายได้อื่น จากเดิมที่เราเคยบันทึกเขาตัดเป็นหนี้สูญเราเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญใช่ไหมคะ และเครดิตลูกหนี้การค้าออกไป ทีนี้เวลาที่เขานำเงินมาชำระหนี้กิจการ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะ บันทึกบัญชีขั้นตอนที่ 1 นะคะ บันทึกลูกหนี้กลับคืนมาก่อนนะคะ โดยเดบิตลูกหนี้การค้าหรือลูกหนี้เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ ต่อจากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราจะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้การค้าออกได้เลยนะคะ นี่คือหลักปฏิบัติในเรื่องของการ บันทึกบัญชีกรณีที่เกิดการตัดจำหน่ายหนี้สูญ มี 2 วิธีค่ะ ตัดหนี้สูญจากยอดบัญชีลูกหนี้ วิธีที่ 2 ตัดบัญชีหนี้สูญผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนะคะ และถ้าหนี้สูญได้รับคืน มีวิธีการบันทึกบัญชี 2 วิธีค่ะ คือหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่น และหนี้สูญได้รับคืนไม่ถือเป็นรายได้อื่นนะคะ เอาละค่ะ พอเราเข้าใจในเชิงทฤษฎีหลักการบันทึกบัญชีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปกัญญาจะพาไปเจอโจทย์นะคะที่เราเข้าใจในเชิงทฤษฎีแล้ว
จากที่
ต่อไปกัญญาจะพาไปเจอโจทย์ค่ะ โจทย์ข้อนี้เป็น 25x7 นะคะ ข้อมูลที่ให้มามีทั้งหมดอยู่แต่ละช่วงดังนี้ค่ะ วันที่ 1 มกราคมนะคะ บริษัทมีบัญชีลูกหนี้การค้าอยู่ที่ 150,000 บาท มีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญยกมาจากปลายปี x6 แล้วมาเป็นต้นปี x7 อยู่ที่ 20,000 บาทใช่ไหมคะ โอเค เราได้ลูกหนี้ต้นปีแล้วเนาะ แล้วก็มีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ ยกมาจากปลายปี x6 กลายเป็นต้นปี x7 ค่ะ ทีนี้ข้อมูลที่เกิดขึ้นในระหว่างปี x7 โจทย์ให้บอกว่าวันที่ 1 สิงหาคม บริษัทได้มีการตัดจำหน่ายหนี้สูญอยู่ที่ 8,000 บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นที่จะบันทึกบัญชีของเหตุการณ์นี้จะเริ่มต้นคือวันที่ 1 สิงหาคม ที่เกิดรายการมีการตัดจำหน่ายหนี้สูญเกิดขึ้น จำได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่เรียนไปจะมีการบันทึกการตัดจำหน่ายหนี้สูญนั้นมี 2 วิธี คือ 1 ตัดออกจากยอดบัญชีลูกหนี้การค้า และวิธีที่ 2 คือตัดหนี้สูญผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญทีนี้กัญญาณจะพาบันทึกบัญชีโดยทำการเปรียบเทียบให้เห็นทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ ถ้าในกรณีที่กิจการเลือกวิธีตัดจำหน่ายหนี้สูญและใช้วิธีที่ 1 ตัดหนี้สูญออกจากบัญชีลูกหนี้ไม่ยากค่ะ เดบิตหนี้สูญค่ะหนี้สูญถือเป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายจะถูกวิ่งเข้างบกำไรขาดทุนทันทีค่ะ 8,000 บาท และเครดิตล้างบัญชีลูกหนี้ออกได้เลยค่ะ คือ 8,000 บาทนะคะ แต่ถ้ากรณีกิจการบันทึกโดยใช้วิธีที่ 2 คือ ตัดหนี้สูญโดยผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญเพราะฉะนั้นวิธีการบันทึกบัญชีจะทำการเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญค่ะ และเครดิตลูกหนี้การค้าหรือลูกหนี้ออกได้เลย สังเกตค่ะ ตัวที่แตกต่างจะอยู่ทางด้านเดบิตค่ะ ถ้าเป็นวิธีที่ 1 ตัดจำหน่ายออกจากบัญชีลูกหนี้ กิจการจะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตหนี้สูญทันทีเลยค่ะ แต่ถ้าใช้วิธีที่ 2 ตัดผ่านหนี้สูญตัดหนี้สูญโดยผ่านบัญชีค่าเผื่อจะเดบิตบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเพราะฉะนั้นรูปหัวใจที่เกนัทวาดไว้คือจุดที่ทำให้2วิธีนี้เกิดความแตกต่างกันนะคะ ต่อไปวันที่อะไรต่อคะ วันที่ 1 กันยาค่ะ วันที่ 1 กันยานั้น โจทย์บอกว่า ลูกหนี้ที่บริษัทเคยตัดหนี้สูญไปแล้วนำเงินมาชำระจำนวนแค่ 5,000 บาทค่ะ พอเราเจอโจทย์แบบนี้ปั๊บเหมือนเดิมค่ะ หลักทฤษฎีเมื่อกี้ ในการบันทึกหนี้สูญได้รับคืนมา มีวิธีการบันทึกบัญชีอยู่ 2 วิธีค่ะหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่น และหนี้สูญที่รับคืนไม่ถือเป็นรายได้อื่น ดังนั้นไกนะจะทำการบันทึกบัญชีแล้วเปรียบเทียบให้ทุกคนเห็นทั้ง 2 วิธีเลยนะคะ มาดูวิธีที่ 1 ค่ะหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่น ขั้นตอนที่ 1 ค่ะ เราจะทำการบันทึกบัญชีโดยเดบิตลูกหนี้กลับเข้ามาก่อนนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ 5,000 บาทนะคะ และเครดิตบัญชีหนี้สูญได้รับคืนหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่นก็เคยบอกแล้วนะคะ มันจะอยู่หมวด 4 และวิ่งเข้างบกำไรขาดทุนทันทีค่ะ และเมื่อได้รับแล้วก็จะเดบิตเงินสด 5,000 และเครดิตลูกหนี้การค้าออก 5,000 ค่ะ แต่ถ้าเป็นวิธีที่ 2 นะคะหนี้สูญที่ได้รับคืนไม่ถือเป็นรายได้อื่น ไม่ยากค่ะ เราจะทำการเดบิตลูกหนี้ 5,000 บาท และเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ กลับมา 5,000 บาทเหมือนเดิมนะคะ และขั้นตอนที่ 2 รับเงินสดใช่ไหมคะ เดบิตเงินสด 5,000 และเครดิตลูกหนี้การค้า 5,000 ค่ะ จุดที่สังเกตทำให้ 2 วิธีนี้ต่างกัน สังเกตดีนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ตัวที่แตกต่างกันจะอยู่ทางด้านเครดิตค่ะ ถ้าเป็นวิธีที่ 1 ที่หนี้สูญได้รับคืน และกิจการบันทึกถือเป็นรายได้อื่น กิจการจะเครดิตบัญชีหนี้สูญได้รับคืน และเป็นรายได้อื่นหมวด 4 วิ่งเข้างบกำไรขาดทุน 5,000 แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรา บันทึกหนี้สูญได้รับคืน โดยใช้วิธี 2 คือไม่ถือเป็นรายได้อื่น กิจการจะเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะนะคะ 5,000 บาทกลับมา จากเดิมที่เราเคยตัดหนี้สูญจำได้ไหมคะ ที่เราเครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญแล้วเครดิตลูกหนี้ ทีนี้พอหนี้สูญได้รับคืน เราก็แค่ reverse กับรายการโดยเดบิตลูกหนี้เครดิตค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญแค่นั้นเองนะคะ เพราะนั้นส่วนขั้นตอนที่ 2 ไม่ว่าจะเป็นวิธี 1 หรือวิธีที่ 2 บันทึกได้รับเงินสดจากลูกหนี้เหมือนกัน เพราะนั้นนี่คือจุดแตกต่างระหว่าง 2 วิธีที่กัญญาณัฐไฮไลท์ เพราะนั้นตอนนี้ทุกคนเห็นความแตกต่างของการบันทึกหนี้สูญว่าบัญชีด้านไหนที่ทำให้เกิดความแตกต่าง และหนี้สูญได้รับคืนนะคะ และสำหรับรายการสุดท้ายคือวันที่ 31 ธันวาตอนนี้ค่ะ บริษัทมียอดบัญชีลูกหนี้การค้า อันนี้โจทย์บอกแล้วนะคะว่าณวันที่ 31 ธันวา มีบัญชีลูกหนี้การค้าอยู่ในบัญชีแยกประเภทอยู่ที่ 3 ล้านบาทนะคะ และมีนโยบายการบัญชีตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญอยู่ที่ 1% ของลูกหนี้ที่ค้างชำระณวันสิ้นปีก็คือเราจะคิด ค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนี้ 1% จากยอดลูกหนี้การค้า 3 ล้าน เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูวันที่ 31 ธันวาปี X7 เราต้องทำอะไรบ้างนะคะ วันที่ 31 ธันวาปี X7 กิจการต้องทำคำนวณหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ที่ต้องมีการปรับปรุงณวันสิ้นปีนะคะ จากสูตรก็คือต้องเอายอดลูกหนี้การค้าณวันสิ้นงวด ซึ่งโจทย์บอกแล้วคือกี่ล้านคะ 3 ล้านบาทค่ะ และมีอัตราหนี้สงสัยสูญอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์คะ 1% เพราะนั้นเราเอา 3 ล้านคูณ 1% เพราะนั้นในวันที่ 31 ธันวาปี X7 กิจการต้องมีการปรับปรุงหนี้สงสัยจะสูญอยู่ที่ 30,000 บาทตามที่เราคำนวณได้ แต่ใจเย็นก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเนื่องจากว่าหลักการบันทึกบัญชีที่เราบันทึกมานี่มันจะมีอยู่ 2 วิธีเสมอใช่ไหมคะ ดังนั้นเกณฑ์จะขออนุญาตเก็บยอดบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญก่อน แล้วเราจะได้รู้ว่าแต่ละวิธีนั้นจะมีการปรับปรุง ตอนสิ้นปีที่ 31 ธันวาปี X7 เราต้องปรับปรุงด้วยตัวเลขมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ดังนั้น ตอนนี้ขออนุญาตนะคะ กัญญาจะขอแยกเป็น 2 วิธีที่เราบันทึก 2 แบบนะคะ ฝั่งด้านซ้ายมือกัญญาจะทำบัญชีแยกประเภท คือบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญตรงนี้ถือเป็นบัญชีหมวด 1 ปรับมูลค่าบัญชีลูกหนี้การค้า จะแสดงในงบฐานะการเงินนะคะ จำได้ไหมคะ ในโจทย์จะมีวันที่เท่าไหร่คะ 1 มกราคม ซึ่งมันมีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญยกมาเท่าไหร่คะ 20,000 บาท ดังนั้นตอนนี้ กัญญาณก็จะเขียน 25 x 7 ค่ะ มกราคมวันที่ 1 มียอดยกมาอยู่ที่ 20,000 บาทด้านเครดิตนะคะ ดังนั้นไม่ว่าจะใช้การบันทึกบัญชีวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 กัญญาณก็จะมีบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ ที่แสดงรายการยอดยกมาทั้ง 2 วิธีนั้นเท่ากันคือ 20,000 นะคะ เอาละค่ะ ทีนี้กัญญาณจะขออนุญาตให้เก็บรายละเอียดทีละ วิธีที่เราบันทึกนะคะ จะขอเริ่มทางด้านวิธีที่ 1 ที่เราตัดบัญชีหนี้สูญออกจากยอดบัญชีลูกหนี้ไม่มีบัญชีไหนเลยที่เกี่ยวข้องกับบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถที่จะต้องการยอดตามที่เราต้องการที่คำนวณได้ สังเกตนะคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญนี่ณวันสิ้นปีกิจการต้องแสดงด้วยยอดเท่ากับ 30,000 ตามที่เราคำนวณได้นะคะ ดังนั้นแสดงว่าในบัญชีแยกประเภทนี่เราต้องให้มียอดอยู่ที่เท่าไหร่คะ 30,000 บาทตามที่เราคำนวณได้ นั่นแสดงว่าวันที่ 31 ธันวากิจการต้องมีการปรับปรุงบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญเพิ่มเข้าไปอีกเท่าไหร่คะ 10,000 บาท ก็จะได้รวมแล้ว ของบัญชีแยกประเภทค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญอยู่ที่เท่าไหร่คะ 30,000 บาทนั่นเอง ดังนั้นวิธีที่ 1 วันที่ปี 2500 x 7 วันที่ 31 ธันวาคม กิจการจะทำการปรับปรุงณวันสิ้นปีโดยเดบิตหนี้สงสัยจะสูญค่ะ เป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายวิเคราะห์กำไรขาดทุนเท่ากับเท่าไหร่คะ 10,000 บาทนะคะ และเครดิตบัญชีค่าอะไรคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ เป็นหมวด 1 เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีลูกหนี้การค้า แสดงยอดเท่ากับเท่าไหร่คะ 10,000 บาทนั่นเอง อันนี้คือการปรับปรุงณวันสิ้นปี x 7 ค่ะ วันที่ 31 ธันวาคม โดยวิธีที่ 1 ที่เราเก็บรายละเอียดมานะคะ ทีนี้เรามาดูในกรณีที่เราจะบันทึกปรับปรุงค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญที่เราใช้วิธีที่ 2 นะคะ สังเกตค่ะ วันที่ 1 สิงหาคมนั้น กิจการมีการตัดจำหน่ายหนี้สูญผ่านบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญใช่ไหมคะ และเราเดบิตค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญดังนั้นบัญชีนี้ก็จะกระทบเข้าบัญชีแยกประเภท ไว้ด้านเดบิตค่ะ ก็จะเขียนตรงนี้ว่า 25 x 7 ค่ะ และเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนคะ วันที่ 1 สิงหาคมค่ะ ที่เราตัดบัญชีลูกหนี้ออกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ลูกหนี้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ 8,000 บาทค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ต่อไป เหตุการณ์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งวันที่อะไหรคะ วันที่ 1 กันยายนค่ะ เรามีการเครดิตบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนะคะ เราก็จะเอารายการนี้วิ่งเข้าบัญชีแยกประเภทค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่ 1 กันยายน แล้วก็เขียนชื่อรายการว่าลูกหนี้การค้านะคะ กี่พันแล้วคะ 5,000 ค่ะ พอถึงตรงนี้แล้ว ทุกคนต้องหายอดคงเหลือด้วยดินสอก่อนค่ะว่าตอนนี้ยอดคงเหลือด้วยดินสอของบัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญนี่มียอดอยู่ด้านไหนคะ มียอดอยู่ทางด้านเครดิตถูกไหมคะ เท่าไหร่คะ 20,000 บวก 5,000 ค่ะ แล้วหักอีก 8,000 เหลือยอดเท่าไหร่คะ 25,000 นะคะ หักออก 8,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นยอดคงเหลือด้วยดินสออยู่ที่ 17,000 บาทนะคะ ทีนี้ยอดคงเหลือด้วยดินสอตรงนี้กัญญาขออนุญาตเขียนเล็กๆไว้ทางด้านตรงนี้นะคะ 17,000 บาท ยอดคงเหลือด้วยดินสอนะคะ แต่ยอดที่เราคำนวณได้นะวันสิ้นปีนี่ เราต้องการให้บัญชีค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญเรามียอดทั้งหมดคือเท่าไหร่คะ ตามที่เราคำนวณได้ คือเท่ากับ 30,000 บาท ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้เรามียอดคงเหลือด้วยดินสอด้านเครดิต มียอดอยู่แล้วเท่าไหร่คะ 17,000 บาท ถูกไหมคะ แปลว่าตอนวันที่ 31 ธันวาคม กิจการต้องมีการปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่คะ 13,000 บาท เมื่อเรารวมยอดหายอดคงเหลือด้วยดินสอใหม่ค่ะ เราก็จะได้ยอดเท่ากับเท่าไหร่พอดีคะ 30,000 บาท ตามที่เราคำนวณได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นแบบวิธีที่ 2 ในปี 2500 x 7 ค่ะ วันที่ 31 ธันวาคม กิจการจะทำการเดบิตหนี้สงสัยจะสูญค่ะ เป็นหมวด 5 ค่าใช้จ่ายวิเคราะห์กำไรขาดทุน เท่าไหร่คะ 13,000 บาทค่ะ ย้ำนะคะ ไม่ใช่เอายอด 30,000 นะ เราต้องเอายอดที่เราทำการวิเคราะห์วันที่ 31 ธันวาคมที่เราปรับปรุงนี่ค่ะ แล้วนำมาบันทึกบัญชีนะคะ และเครดิตบัญชี ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญค่ะ เป็นบัญชีหมวด 1 เป็นบัญชีปรับมูลค่ากับบัญชีลูกหนี้การค้าในงบฐานะการเงินเท่ากับเท่าไหร่คะ 13,000 บาทค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นทั้ง2วิธีนี้จะมีตัวเลขที่ปรับปรุงด้วยมูลค่าตัวเลขยอดทำไมคะ ต่างกันนะคะ ถ้าเป็นวิธี 1 เราจะบันทึกปรับปรุงเพิ่มขึ้นอีกแค่ 10,000 บาท แต่ถ้าเป็นวิธีที่ 2 เราจะทำการปรับปรุงค่าเผื่อหนี้สงสัยสูญเพิ่มอีก 13,000 บาทนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราทำการปรับปรุงวันที่ 31 ธันวาคม ทั้งวิธีที่ 1 และวิธีที่ 2 แล้ว ทีนี้กัญญาจะพาไปออกหน้างบการเงินค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ งบกำไรขาดทุนสำหรับวิธีที่ 1 จำได้ไหมคะ ที่เราบันทึกหนี้สูญได้รับคืนถือเป็นรายได้อื่น ตรงนี้จะแสดงในงบกำไรขาดทุน และแสดงในส่วนของรายได้เป็นรายได้อื่นเท่ากับเท่าไหร่คะ 5,000 บาทนะคะ และมีค่าใช้จ่ายที่ปรากฏทั้งหมด 2 บัญชีค่ะ บัญชีแรกคือบัญชีอะไรคะหนี้สูญที่กัญญาณัฐบอกว่าเป็นหมวด 5 นะคะ และก็จะมีเจออีกทีคือหนี้สงสัยจะสูญค่ะ ที่เราปรับปรุงณวันสิ้นปี X7 10,000 บาทค่ะ ดังนั้นก็จะแสดงรายการเป็นค่าจ่ายหนี้สูญ 8,000 และหนี้สงสัยจะสูญ 10,000 บาทค่ะ ถ้าเป็นวิธีที่ 2 นะคะ ตัวเลขที่เราเก็บมาเราจะพบว่ารายการที่เราบันทึกระหว่างทางนั้นน่ะ เราจะเจอบัญชีค่าใช้จ่ายหมวด 5 ตัวเดียวคือหนี้สงสัยจะสูญณวันสิ้นงวดปี X7 31 ธันวาเราจะเจอและเราจะบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายตัวเดียวคือหนี้สงสัยจะสูญ 13,000 บาท แต่สังเกตดีนะคะ ถ้าเป็นวิธี 1 หนี้สงสัยจะสูญเท่ากับเท่าไหร่คะ 10,000 บาทนะคะ ทีนี้เรามาดู สังเกตถึงแม้ว่าจะแสดงรายการที่ต่างกัน แต่ตัวยอดเน็ตสุทธิแล้ว ถ้าเรา หักกบลบกันนะคะ ตรงนี้ค่าใช้จ่ายสำหรับวิธี 1 จะอยู่ที่ 18,000 บาท เอา 2 ตัวนี้รวมกัน จะสะท้อนให้เห็นว่าไอ้ส่วน 8,000 บาทนะ คือหนี้สูญและ 10,000 บาท คือหนี้สงสัยจะสูญนะคะ แล้วก็มีรายได้อีก 5,000 หักกบลบกันเสร็จก็จะได้เน็ตสุทธิเป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ 13,000 บาท ซึ่งก็เท่ากับวิธีที่ 2 นั่นเองนะคะ สำหรับงบฐานะการเงินปลายปี X7 ก็แสดงยอดเท่ากันเลยค่ะ ลูกหนี้ 3 ล้านบาท และหักค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 30,000 บาท สังเกตนะคะ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญที่หัก 30,000 บาทนั้น จะเป็นยอดรวมณวันสิ้นงวดที่เราคำนวณได้ 30,000 และในบัญชีแยกประเภทจะเท่ากับ 30,000 เท่ากันพอดี เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีที่ 1 หรือวิธีที่ 2 ในงบฐานะการเงินจะแสดงรายการและตัวเลขได้เท่ากันค่ะ แต่ตัวที่แสดงรายการในงบกำไรขาดทุนสิคะ วิธีที่ 1 กับวิธีที่ 2 จะมีความแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นถ้าอยากทำความเข้าใจทบทวนอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องหนี้สูญหนี้สูญได้รับคืน ไม่ได้ยากจนเกินทำความเข้าใจ ถ้าเราจะค่อยๆทำความเข้าใจ ถ้าใครฟังไม่ทันลองฟังซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆ เราเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ เพื่อเรียนรู้บัญชีนอกห้องเรียน และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อมีคลิปใหม่ๆ ที่เกี่ยวกับทุกแง่ทุกมุมของบัญชีทีละประเด็น ทุกคนจะได้ติดตามเรียนรู้บัญชีนอกห้องเรียน โดยบัญชีง่ายๆสไตล์กัญญาณัฐนะคะ